เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีต้อนรับวันวาเลนไทน์จัด Happy Birthday น้องเอวาและพี่ลูน่า พร้อมมอบพาสปอร์ตเป็นของขวัญ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ต้อนรับวันวาเลนไทน์จัด Happy Birthday ครบรอบ สี่ ปี มอบพาสปอร์ตเป็นของขวัญครบรอบ สี่ ขวบให้น้องเอวาและพี่ลูน่า พร้อมมอบพวงกุญแจสื่อรักให้กับนักท่องเที่ยวในวันวาเลนไทน์ณเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นางสาวฐิติรัตน์ ต๊ะวันวงค์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร กล่าวถึงกิจกรรมในวันนี้ว่า เนื่องจากวันนี้เป็นวันแห่งความรัก เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจึงถือโอกาสจัดงานวันเกิดครบรอบ สี่ ขวบล่วงหน้าให้น้องเอวาและพี่ลูน่าเสือโคร่งทองสองพี่น้อง คุณหนูติดแกลมและคุณหนูสายแบ๊วที่จะครบรอบวันเกิดในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ โดยในวันนี้ได้จัดทำเค้กเนื้อไส้ฟักทองและตกแต่งสถานที่ด้วยกิ่งไม้ใบไม้ให้มีความเป็นธรรมชาติอีกทั้งเป็นการ enrichment เสริมสร้างพฤติกรรมสัตว์ให้เกิดพฤติกรรมตามสัญชาตญาณในธรรมชาติ ซึ่งเมื่อน้องเอวาและพี่ลูน่าเข้ามาในพื้นที่ก็ได้กินเค้กเนื้ออย่างอร็ดอร่อยและเล่นกิ่งไม้ใบไม้ที่นำมาตกแต่งในพื้นที่อย่างสนุกสนานนอกจากนี้ได้มอบพาสปอร์ตประจำตัวสัญชาติเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีให้น้องเอวาและพี่ลูน่าเพื่อมอบเป็นของขวัญวันเกิดในวันพิเศษนี้อีกด้วย น้องเอวาและพี่ลูน่าเป็นเสือโคร่งทองเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเสือหายากที่ติดอันดับสัตว์หายากที่สุดในโลก เนื่องจากน้องจะมีสีที่หาได้ยาก ซึ่งเกิดขึ้นจากยีนด้อยที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสีของขนบนร่างกายเช่นเดียวกับเสือสีขาว แต่โอกาสที่จะเกิดเสือโคร่งสีทองเช่นนี้ จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากๆ และพบเพียง ห้าสิบ ตัวในโลก โดยพบเฉพาะในสวนสัตว์และศูนย์ขยายพันธุ์ทั่วโลกเท่านั้น ไม่พบในธรรมชาติ เสือโคร่งสีทองเป็นสัตว์ที่ฉลาด แต่นอกจากความฉลาดนี้แล้ว น้องเอวาและพี่ลูน่ายังขึ้นชื่อในเรื่องความน่ารัก ความแบ๊ว และรักสะอาด จนได้ฉายาว่าเป็นคุณหนูติดแกลม คุณหนูสายแบ๊วและเป็นที่รักของทุกๆคน นักท่องเที่ยวสามารถร่วมอวยพรวันเกิดครบรอบ สี่ ขวบน้องเอวาและพี่ลูน่า เสือโคร่งทองได้ในอาณาจักร อาณาจักรในอาคารอาณาจักรเสือ หรือ Tiger World ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 หรือทุกช่องทางออนไลน์ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี หรือ ไลน์ โอ เอ แอท ไนท์ซาฟารี หรือ TikTok และ ไอ จี เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน